สบายดีเจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Island-BOY เด้อพี่น้อง สวัสดีครับ มื้อนี้พาทุกคนมานอนพัก ที่บ้านดอนเดช ดอนคอนเด้อพี่น้องเด้อ มาเที่ยวบ้านคอนดอนเดชพี่น้อง มื้อคืนนี้พักอยู่ที่ดอนคอนพี่น้อง มาเที่ยวดอนคอนดอนเดชเด้อ อันนี้บรรยากาศอ่าบรรดาแขกเนาะที่ว่าเพิ่นมาเที่ยวเนาะ เพิ่นกำลังเดินทางกลับไปที่ท่าบักอ่า นากะสังเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คืออ่า เมืองโขงแขวงจำปาสักเด้อพี่น้อง นี่บรรยากาศชาวต่างชาติหรือว่าพี่น้องต่างชาติเพิ่นมาเที่ยวเนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังรอคิวท่าเรือเนาะ อ่าทยอยกลับไปนากะสัง อ่ามีคนไปมีคนกลับเนาะ อ่าบรรยากาศก็ค่อนข้างว่าต่างประเทศหรือว่าชาวต่างชาติหลายเด้อมาเล่นมาเที่ยวดอนคอนดอนเดชนี้เนาะ ถือว่าเป็นค่านิยมหลายเนาะที่ว่ามีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวหลายเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดที่บ่ทันได้เคยมาหันลองมาเบิ่งเด้อ ลองมาเที่ยวมาชมเบิ่งพี่น้อง
นี่ก็ฝรั่งกันวะนี่
London London เลย
What's your name?
My name is Thong Long.
Sorry. How are you? How are you?
I'm fine.
เอาเฮือหมดบ่เฮือนี่คือว่านี่ช่องลำนี่บ่หมดดอกยังช่องลำเหรอบ่
ย้านรถไหลก่อน หลายสี่คน ที่ลอยน้ำมา
มันบ่อยากแจ้งกันแน่มึงติ มันบ่เห็นชัดเลย
มันมัน
แบบว่ามันคล้ายๆแบบมันเป็นหมอกๆนะ
มันสีแดงมันมันมันก็จับความชัดมันเฉพาะกลางวันมันน่าจะมีหม้องปรับแต่ว่าเราปรับบ่
มันบ่คมชัด จะเบิ่ง
Hello, let's go. Hops already. I want to go now.
ลงไปดีๆได้ ตกเลย ข้ามนี่เท่าไหร่นี่
อะไร
แม่น
ขาผู้หนึ่งนะขาผู้หนึ่งเนี่ยกำลังออกมาแล้ว
กายรอนตัวที่บ่ฮะ ตอนนี้รอนตัวที่อยู่พี่บ่ พุ่นบ่ โอ้ยพุ่นมา
ขี่ขี่ขึ้นไปเทิงก็เป็นแก่งอยู่ใส่แล้ว
สัมผัสแน่สัมผัสแน่
สบายดีทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะกลับบ้านดอนโลงเนาะ ออกจากบ้านดอนคอนตอนนี้ เดี๋ยวเมื่อบ้านดอนโลง
นั่นร้านอาหารเนาะวิวงามบน บนอ่ากกสามสาเนาะ มีฝรั่งเต็มห้าน เอ่อร้านกินดื่มหยังเต็มอยู่ เสพยังตึงๆอยู่ มีขัวข้ามแม่น้ำบ่นี่ ຕອນນີ້ເຮົາກຳລັງຊິເດີນທາງໄປລອນໂລງເນາະ ຊຶ່ງເປັນບ້ານຂອງຂ້າພະເຈົ້າເອງເນາະ ແຕ່ຢູ່ທາງຝັ່ງພຸ້ນແນມບໍ່ທັນເຫັນ ຕ້ອງໄດ້ໄປລົງທ່າເຮືອບ່ອນອື່ນ ແລ້ວກໍຂ້າມເຮືອໄປອີກເນາະ. ແຕ່ວ່າເຮົາຊິໄປໂດຍຕົງ ຂີ່ເຮືອຂຶ້ນໄປນີ້ກໍໄດ້ ແຕ່ວ່າຄັນເຮົາມີເຮືອນະ ແລ້ວກໍຮູ້ຈັກທາງເຮືອເນາະ ເພາະວ່າມັນມີແກ້ງມີຫຍັງ ຄັນເຮົາໄປບໍ່ຖືກກໍຊິໄດ້ຄຸງຂີ້ຫີນ. ເພາະສະນັ້ນເຮົາຕ້ອງເລືອກວິທີທາງໄປ ອ່າ ຂີ່ລົດໄປທາງຝັ່ງຂ້າງນີ້ເນາະ ຂ້າມໃສ່ນາກະສັງ ແລ້ວກໍຂີ່ໄປອີກເນາະ. ມື້ນີ້ກໍຊິພາທຸກຄົນໄປກິນປາເດີ ມື້ນີ້ເດີ ກິນປາຢູ່ດອນພຸ້ນ ແຖວດອນໂລງ ໃກ້ກັບກຳປູເຈຍເນາະ.
ຕອນນີ້ຂ້າມເຮືອມາຮອດນາກະສັງແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຈາກລອນເດດມານາກະສັງພີ່ນ້ອງ ຂີ່ບັກມາເນາະ ເພາະວ່າເຮົາເອົາລົດ ລົດມໍເຕີໄຊຂ້າມໄປເນາະ. ທີນີ້ຕອນນີ້ຮອດນາກະສັງແລ້ວພີ່ນ້ອງ ແລ້ວຕໍ່ຈາກນີ້ເຮົາກໍຊິໄປລອນໂລງເດີພີ່ນ້ອງເດີ ລອນໂລງ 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 ເຮົາຈະໄປລົງທ່າບັກ ຫຼືວ່າທ່າເຮືອນາ ທ່າເຮືອເມືອງແສນເນາະ ບ້ານເມືອງແສນ. ເຮົາຊິຂີ່ລົດ ອ່າ ຈາກນາກະສັງໄປລົງລອນໂຂງອີກເນາະ ໄປລົງທ່າເມືອງແສນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຕອນນີ້ຮອດທ່ານາກະສັງແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ຂ້າມມາແຕ່ລອນເດດ ລອນຄອນ ຮອດນາກະສັງແລ້ວ ທ່າ ທ່ານາກະສັງ.
ຕອນນີ້ເຮົາໄດ້ລົງເຮືອທ່າເມືອງແສນແລ້ວເນາະ ຫຼານຊາຍມາຮັບພີ່ນ້ອງ ຫຼານຊາຍມາຮັບ. ຕອນນີ້ຂີ່ເຮືອຮອດຫົວດອນຖານແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ອ່າ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຖ່າຍທ່າເຮືອ ທ່າເມືອງແສນໃຫ້ເບິ່ງເນາະ ແຕ່ວ່າເຮົາມາຮອດກາງນ້ຳແລ້ວ ມາຮອດຫົວດອນຖານແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ຝັ່ງຂວາມືນະເນາະ ຢູ່ພຸ້ນນີ້ແມ່ນກຳປູເຈຍເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຊື່ຫົວເຮືອໄປນີ້ແມ່ນບ້ານລອນໂລງ ເປັນບ້ານຝັງສາຍແຫ ບ້ານແພສາຍບື ເປັນບ້ານເກີດເມືອງນອນຂອງ ອ່າ ຂ້າພະເຈົ້າເອງ ບ່າວບ້ານດອນເອງເນາະ. สวัสดีครับ เอฟ ซี ฝั่งไทย เอฟ ซี ทั่วโลกนะครับ ใครบ้างที่เคยมาเมืองโขงสีพันลอนนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ชมธรรมชาติเกาะรอนนะครับ ใครเคยมาลองคอมเมนต์มาดูนะครับ ว่าใครเคยมาเมืองโขงแขวงจำปาสักลาวใต้บ้างครับ คอมเมนต์มาให้ดูหน่อยนะครับ ผมอยากรู้ว่ามีใครบ้างที่ได้เคยมานะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ใครไม่เคยมาก็จะอึ้งทึ่งเสียวนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าบรรดาเกาะรอนมันก็จะมีแก้งมีตาดมีเหวเนาะ ก็การเดินทางก็ท้าทายอยู่นะครับ แต่หายห่วงครับ เพราะว่าเรามีซูเฟอร์ที่เชี่ยวชาญนะครับ ต้องมีผู้ต้องมีผู้ชำนาญ ต้องมีผู้รู้ทางเรือนะครับ ต้องมีผู้รู้ทางเรือ ทางเดินเรือนะครับ ถ้ากรณีเป็นยามแล้งเนาะ ยามแล้งไม่ไม่ใช่ยามฝน ถ้าเป็นยามฝนน้ำหลากก็ก็จะก็สบายหน่อย เพราะว่าไม่มีหินเนาะ ถ้าไปไม่ถูกนี่ยามนี้นี่ตำหินคุงหินแน่นอนครับ
แก้งลงกลาง แก้งภาษาลงกลางเนาะ แก้งหางบ้านลงกลางกำลังสีลงแกงวันนี้ก็สิตื้นเป็นพิเศษเนาะ ถ้าว่าบุคคลใดที่ว่าบ่เชี่ยวชาญทางเรือเนี่ยแน่บ่เคยมาจั่งซี้ก็อาจสิตำขี้หินอาจสิไปบ่ได้เนาะ ต้องได้จูงต้องได้ต้องได้พายได้ยู้เอา หรือว่าถ้าเรือใหญ่นี่ก็จะลงบ่ได้เนาะเพราะว่าน้ำหนักหลายน้ำตื้นก็จะลงบ่ได้ถ้าขี่เรือน้อยเนาะขี่จักประมาณคนหนึ่งสองคนนี่ก็จะไปไล่แต่ถ้าหลายคนนี่ก็คุ้งเพราะว่าน้ำตื้นหลายต้องได้ลงยางเอาบางเทื่อคันคนหลายคนคันเรือหลายลำก็ที่เที่ยวเที่ยวหับกันเอาตอนนี้กำลังลงแก่งเด้อตอนนี้เด้อกำลังกำลังลงแก่งลงกลางเด้อนี่ทางหูเรือก็ค่อยๆไปจังซี่ทางลองน้อยๆลงไปติดกกไก่กกคุมนี่เนาะค่อยๆเตือค่อยๆซ้ำลงไปสิค่อยหือค่อยถูไปจังซี่หินไปบ่ถึงก็เหือแตกเหือรู้เหือเพ่โดนหั้นแหละเนาะ แกงลงกลางนี่ มันจกหอยจกกี่แล้วนี่นะร่องรอบร่องจันนี่ ตึกแหตึกสอนแม่นเบิดอันนี้ แต่กระทางเหือก็แม่น
ใครไม่เชี่ยวชาญ
ไว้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 
ใครไม่เคยมา
โอ้ขี้หินหลายหลาย
เรือล่มได้เลยนะครับนี่ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าน้ำไม่เลิกครับ
แกงลงกลางแกงลงกลางโอ้ตื่นนี่
น้ำไม่เลิก เซี่ยวอยู่แต่น้ำไม่เลิกครับ เพียงเพียงเอว หรือว่าเพียง หัวเข่าบาง
ควายอาบแดด
บางบางที่ก็เพียงหัวเข่านะครับ
ควายอาบแดด บางหนึ่งบางกอนหัน พาไปเบิ่งฝรั่งอาบแดดแต่เขาบ่เห็นบ่เห็นฝรั่งอาบแดด
หาหานะควายกินควายกินข้าวนะ
คันอยู่แถวบ้านคอนลอนเดดแม่นฝรั่งอาบแดดตัวนี้แม่นควายอาบแดดเด้อนี่เด้ออยู่ลอนโลงนี่แม่นควายอาบแดด
นะควายกินข้าว ควายมุดน้ำ
นี่ ควายมุดน้ำเด้อควายมุดน้ำเห็นบ่ ควายมุดน้ำเด้อหันหันควายมุดน้ำกินเท่า ควายมุดน้ำกินเท่า
ควายหายใจ หาโจ๊กหอย หาหน้ากากว่ามุดยิงตายแล้ว
เนี่ยวิทย์แกงลงกลางแล้ววิทย์แกงลงกลางแล้ว ฮอดรอนโดงแล้วฮอดบ้านเกิดเมืองนอนแล้ว บ้านฝังไสแหบ้าน แพไสบืออยู่นี่แล้วนี่ ก่อนสิฮอดนี่ก็ต้องผ่านแก่งผ่านขี้หินขี้ผาลงมานี่ แล่นเรือลงมานี่ คอยซ้ำคอยตูดไป สวงแล้ววิทย์แก่งแล้ววันนี้ฮอดบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย แวะบ้านข้าวหนึ่งเอาเครื่องไว้ได้จัง จังเมื่อรอนต่อไปกินข้าวอยู่รอน เอาเอาเอากระเป๋าไว้ข้าวหนึ่ง โอเค ไป รอนลงรอนลงฮอดแล้ว นี่เด้อรอนลงฮอดแล้วนี่รอนลง ขาดเมื่อยเมื่อยเมื่อย เลือฮอดรอนลงเลยลูก ฮอดแล้วบ้านหางรอนลง บ้านหางดอนลงบ้านเกิดเมืองนอนฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยฮอดแล้ว นี่รอนลงฮอดแล้วพออยู่รอนลง เอเอมายามบ้านเด้อ นี่ สวนหมากโมสวนหัวสวนมันนี่นี่แล้วนี่แล้ว นี่ หางดอนลงฮอดแล้วนี่บ้าน นี่เด้อ โอ้ยยิงปลาอยู่นี่คือ มุดยิงปลาอยู่นี่บ่ได้บ่บ่อย แถวขอนแถวยังนี่นะ ฮอดเด้อนี่เด้อโอ้ขี้เถ้าหลายขนาดเลย ຮອດແລ້ວບ້ານດອນໂລງ ອູ້ ບັກໝູ່ຜູ້ໃດປູກຢູ່ວະ
ถึงบ้านแล้วครับ นี้คือบ้านผมนะครับ บ้านบ่าวบ้านรอนครับ อ่า ซ่อง ISLAND-BOY นะครับ อ่า บ่าวบ้านรอนนะครับ นี่ก็คือบ้านผมนะครับ บ้านเกิดเมืองนอนนะครับ บ้านลอนโลงครับ จำไว้นะครับ บ้านลอนโลง พูดง่ายๆก็คือบ้านเกาะ เกาะโลงนะครับ บ้านเกาะโลง ถ้าพูดภาษาลาวก็คือบ้านลอนโลงนะครับ พูดโดยรวมนะครับว่าเมืองโขงนี้ก็แต่ก่อนจะเอิ้นว่าแขวงสีพันดอนนะครับ ตั้งสมัยฝรั่งนะครับ ฝรั่งเข้ามาปกครองหรือว่ายึดครองลาวนะครับ เขาจะเรียกว่าแขวงสีพันดอนนะครับ แต่ปัจจุบันเรียกว่าเมืองโขงแขวงจำปาสักครับ ผมแวะที่บ้านแล้วก็เอาอุปกรณ์เครื่องใช้หรือว่าหรือว่าเอาเสื้อผ้า
เออฮอดรอนนะ
เอาสิ่งของไว้ที่บ้าน
ฮอดรอนแล้ว
และผมก็ล่องเรือมาที่
ยาเด้อรอน
ลอนนะครับ หรือเกาะอีกแห่งหนึ่งที่เป็นสวนเป็นไร่
มันสำปะหลัง
ที่ชาวบ้านพากันมาปลูกบักพริก
รอนเด้อนี่เด้อทุกคนเด้อ
ปลูกพริกปลูกเขือ หรือว่ามาอยู่ลอนนะครับ
มีรอน
เปรียบเสมือนเป็นไร่เป็นสวนอีกนะครับ ลอนนี้หรือว่าเกาะนี้อยู่ติด
เย็น
ใกล้ๆกับกัมพูเชียนะครับ หรือว่าเขมรนะครับ อ่า วิวธรรมชาติหรือว่าบรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับ ชาวบ้านก็จะลงลอนลงเกาะมาเพื่อทำมาหากิน ทำสวนทำไร่นะครับ เพราะว่าบางเกาะบางลอนก็ไม่มีบ้านคน ไม่มีคนอยู่นะครับเป็นว่างเปล่า
เองเนาะ
เป็นป่า
ยา
เป็นดอน แต่ว่าชาวบ้านก็จะเอาที่แบบนี้มาเป็นที่ทำไร่ทำสวนนะครับ
นี่ก็จะเป็นสวนหญ้าเนาะ สวนหญ้าอยู่เกาะอยู่ดอนเด้อ เฮ็ดให้มัน นี่บ่เขาเอิ้นว่าสวนหญ้าปลูก ปลูกแบบบ่รดน้ำให้มันปลูกเขาว่า สูบบาทหนึ่งนี่เอ้ย จน จนเลย
ลุงลุงลุงหุยแล้วเราเราเราปลูกอยู่นี่แหละเดี๋ยวนี้เราเสียชีวิตแล้วแต่ก่อนเราขุดอยู่ขุด
งามเป็นงามเลยทุกคน
ยาบอกว่าคนเขาว่าจะลุงหุย
สวนมันสวนหญ้าเนาะ นี่ก็อยู่ก้อยอยู่ดอนกินก้อยปลาเพียเด้อทุกคน นี่ก็จะมาตัดเอาหางตองหรือว่าก้านตองไปห้องเพื่อ เพื่อห้องพักห้องของกินเฮาเนาะ อู้งามงามพี่น้อง สวนหญ้าเด้อนี่เด้อใบหญ้า อันนี้ก็คือ
คนป่า
ท่านประธานทองดอนเนาะ ลงมายามบ้านเกิดเมืองนอน ซึ่งเป็น ซึ่งเป็นบ้าน บ้านหยัง บ้านหยังไงดอน บ้านพือพระอ้อมบ้านต่อไป <laughs> เว้าก็บ่เป็น <laughs> ปาดงามเป็นงาม สวนยาเด้อพี่น้อง หาใบตัวมันบ่ขาดติไอ้ดอน เอาไปห้องพักห้องของกินไหน
วิธีการสร้างหัวนี่คือเขาไว้แล้ว
<laughs> เอาการมันดีๆนะต้นมะขามนะนะ
โอ้ยสำห้องเนาะห้องอะไรไปมันจะห้อง
โอ้นี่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 ของสวนเอือแขกบ่นี่ บ่ไอ้ดอน ปานงามเป็นงาม บ่เคย บ้านเขาบ่เคย
ชีวิตบ้าน
อันนี้ก็ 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 <laughs> ประธาน อืมเจอกับผ่าใส่ สันแข็ง
โอ้ยนะ
มากระท่านคมมาจ้ะ
ฮะ
นอน
อืมอืม
นี้ก็คือพี่สาวผมสองคนนะครับ ที่กำลังแต่งกินทำอาหารเพื่อต้อนรับผมนะครับ
งามเป็นงามเลยทุกคน
คนเขาบอกจะมีอยู่
สวนมันสวนยาเนาะ นี่ก็อยู่ก้อยอยู่ดอนกินก้อยปลาเพียเด้อทุกคน นี่ก็จะมาตัดเอา หางตองหรือว่าการตองไปห้องเพื่อ เพื่อห้องพักห้อง ของกินเฮาเนาะ อู้งามงามพี่น้อง สวนยาเด้อนี่เด้อใบยา อันนี้ก็คือ
คนป่า
ทานประธานทองดอนเนาะ ลงมายามบ้านเกิดเมืองนอน ซึ่งเป็น ซึ่งเป็นบ้าน บ้านหยัง บ้านหยังไงดอน บ้านพือพระอ้อมบ้านต่อไป <laughs> เว้าก็บ่เป็น <laughs> ปาดงามเป็นงาม สวนหญ้าเด้อพี่น้อง หาใบตัวมันบ่ขาดติไอ้รอด เอาไปห้องพักห้องของกินไหน
วิธีการสร้างหัวเดี๋ยวก็จะเผาไปแล้ว
<laughs> เอากาดมันดีๆนะต้นบ่ขาดนะนะ
โอ้ยจำห้องเนาะเอาห้องอะไรไปมันจะห้องไปเดียว
โอ้ นี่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 ของสวนเหลือแขกบ่นี่ ไม่ดอน ปาดงามเป็นงาม
จะเคยปลูกก็ยา
บ่เคย บ้านเขาบ่เคย
ที่ชีวิตบ้าน
อันนี้ก็ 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 <laughs> ประธาน อืมจ้อยกับผ่าใส่ สันแข็ง
ปากกระทันปากกระทันปากกระทัน โอ้ยนะ
บักมากระทันคมมาจ้ะ
ฮะ
นอน
อืมอืม
กราบสวัสดี ทานผู้ส้มเนาะตอนนี้เฮาก็อยู่เกาะอยู่รอนเด้อ <laughs> ตอนนี้เฮามากินปลาอยู่รอนเนาะ กินก้อยบะเพีย นี่ก็ อยู่สวนยาเลยทุกคนเด้อ นี่ก็คือประธานทองรอดเนาะ <laughs> ประธานประเทศเนาะ ตอนนี้มาตัดใบกล้วย การกล้วยเพื่อไปห้อง <laughs> เพื่อไปห้องห้องยังวะ ห้องของกินเนาะเพราะว่าบ่ได้เอากระถางมา ธรรมศาสตร์อยู่ก็อยู่ดอนเนาะทุกคน มากับคนป่า <laughs> อีมา
ไก่น้อยเอ้ยไก่น้อยไหนจะอยู่ใส่เด็กไก่น้อยจะไปใส่ได้ อันนั้นก็ไก่กันไก่น้อยกันตัวนั้น ไก่น้อยกันตัวนั้น
เอาไปปูลุมเลยที
ไปที่
ไอ้บูนจัดเอาไปปูน
ส่งขึ้น ส่งขึ้นแล้วก็ทายเอา ไล่สุดเบิ่ง
น้ำประตูด้วยนี่ทุกคน
ว่า
ถ้วยหน่อยบ่
มาสิตักก้อยไปจ้ะ
ถ้วยตาประตู
อยากอะไร
เอามาแบ่งอีกเด้อก้อยแต่มันมาหน่อยตรงเขากันไปอ๋อน่าจะก้อย
ตาเชื่อตาเชื่อ ตาเชื่อมันถือประตู
อืมถือประตูเดี๋ยว บัวมาเบิ่งคัน
เอาขอตาจะตำเจ้าสม
ไปเจียวสูงก้อยพันแล้วก็อย่าก้อยพัน
เชื่อ อย่ามือเชื่อตัว
อย่าป่ามึงอย่ามันตายเลย
อ๋ออ๋อเอาพ่อกี่ปลา
ไปไหนไปไหนนะเออ
แก้วยังแก้ว
แสบโดดมานี่ปล่อยปลาอยู่ร้อนอยู่เกาะ
ตรงกะทิโอ้ย
แสบโดดมานี่
ถ้าว่าเสียบอกบวชพระมาซอยจังหวัด
แสบโดดมานี่ ปล่อยปลาติบเขาใหญ่ แสบขากโดด จังไดมานี่ ปล่อยปลาอันบ่
ปล่อยปลายีรอน
อยู่ร้อนเนาะ โอ้ อยู่กลางสวนมันสวน อ่ายาเด้อนี่เด้อ อืม สมุนไพรก็ได้อยู่นี่ เด้อ
แม่ปูขึ้นมาเพิ่ม